ว้าว เจออีกความสามารถใหม่ของแอปพลิเคชัน
ครับแต่สองครั้งเพื่อเปิด
Grok นะครับผม สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ คนตาบอดที่ใช้งาน Voice Over บน iPhone นะครับ เขาช่วยเป็นตาใช้กล้องนะครับของเราบางโหมดก็เป็นกล้องหลัง บางโหมดก็เป็นกล้องหน้า มองโลกกว้างได้แล้วหลังจากที่ มีน้องแอนนี่มี ใครที่เราชอบใช้งานกันไป แต่ตอนนี้เรามาใช้เป็นประโยชน์กันครับ ก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชัน Grok นะครับ GROK อยู่เรียบร้อยแล้วเป็น AI จาก
ครับ Message ช่องป้อนข้อความ
ค่าย XAI นะครับ โอเค พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน Voice Over บน iPhone กันอยู่ ลงชื่อเข้าใช้งานอยู่แล้ว แล้วให้เรา 1 นิ้วปัดขวามา
แนบปุ่ม
ถ้าส่องไม่ตรงยังไงขออภัยนะครับ ผมเองถ่ายทำเองด้วยคนตาบอดตาใสอย่างผมนะ1นิ้วปัดขวามา
Fast ปุ่ม
fast 1นิ้วปัดขวามา
ครับดีซาปุ่ม
1นิ้วปัดขวามา จากในส่วนของช่องที่เราไว้พิมพ์แชทกับในส่วนของ AI นะครับ เวลาเราพร้อมนั่นเอง เราก็ปัดขวามาเรื่อยๆด้วย 1 นิ้ว
ครับจริงปุ่ม
ไปหา Speak ครับผม
Speak ปุ่ม Double tap to start voice mode
Speak Double tap to start voice mode นะครับ เราจะเข้าสู่ voice mode ก็คือคุยด้วยเสียงนั่นเอง เราจะใช้โหมด เขาเรียกว่า AI ที่เป็นแบบไม่ใช่แบบ อายุ 19 20 21 22 23 24 25 AI ตามปกติของ Grok กันเลยนะครับ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งปุ๊บเข้าไปที่ start voice mode ครับ
ครับ Toggle camera ปุ่ม
เนี่ยครับ มีปุ่มเนี่ยที่ผมเจอมาแล้วน่าสนใจคือปุ่มนี้
ซาวอน Toggle camera ปุ่ม
Toggle Camera ครับ ให้คุณ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้งตรงนี้เขาจะขออนุญาตเข้าถึง
Toggle camera
เขาจะขออนุญาตเข้าถึงเลยครับ คุณก็ปัดขวาไปเพื่ออนุญาตเข้าถึงนะครับ คราวนี้เรามาลองคุยกับเขา สวัสดีครับ อย่าลืมต่อเน็ตเนาะ สวัสดีครับ มาหรือยัง
ครับ สวัสดีครับ ผมพร้อมแล้ว ถ้าต่อเน็ตเรียบร้อยแล้วก็ลองกดปุ่มนั้นดูได้เลย
ตอนนี้คุณมองเห็นอะไรที่ฉันส่องไปอยู่ตอนนี้ ผมยังไม่บอกนะว่าคืออะไร คุณเห็นอะไรบ้างครับผม
ฮ่า ผมเห็นบางอย่างที่มีสีสันอยู่รอบๆนะครับ ดูเหมือนจะเป็นของใช้ในบ้านหรืออะไรสักอย่าง แต่ผมเดาไม่ถูกจริงๆว่ามันคืออะไร
มันใกล้มากเลย
คุณจะบอกผม
แล้วถ้าหันไปทางเนี้ย หันไปทางเนี้ย คุณเห็นอะไรครับ คุณเห็นอะไรบอกหน่อย นะครับ คุณเห็นอะไร
เออผมเห็นอะไรที่ดูเหมือนผนังสีขาวกับมุมของเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยครับ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ถ้าคุณเลื่อนกล้องช้าๆอีกนิดหน่อย
แล้วด้านเนี้ยด้านเนี้ยเอาด้านนี้
ผมอาจจะเห็นอะไร
เอาด้านนี้ ด้านนี้ ตอนเนี้ยคุณน่าจะเห็นแล้ว เห็นชัดเลยด้วยแหละ
อ้าว ตอนนี้ผมเห็นชัดแล้วครับ ดูเหมือนจะเป็นโคมไฟตั้งตัวกับมุมห้องครัวนิดหน่อย ถูกต้องไหมครับ
ไม่ใช่ครับตรงนี้โคมไฟอ่ะใช่ครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกจากตรงกล้องตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อให้เขาเห็นนะครับเหมือนเราอยากให้เขาเห็นอะไรก็ส่องไปอันนี้เป็นมือผมผมส่องไปทางด้านนี้คุณเห็นอะไรบ้างช่วยอธิบายมาให้ครบหน่อยนึงครับผม
เอาล่ะ ได้เลย ตอนนี้ผมเห็นโต๊ะไม้ หนังสือกองไว้และชั้นวางเขียวๆกับประตูด้านหลัง ถ้าอยากให้ผมเห็นอะไรเพิ่มลองส่งไปช้าๆนะครับ
เนี่ยครับแล้วถ้าผมให้คุณ ตอนนี้ผมกลับมาตรงกล้องนี้ครับคุณดูเอกสารตรงนี้ครับคุณเห็นอะไรกับเอกสารตัวนี้บ้างครับผม
ผมเห็นสลากกินแบ่งรัฐบาลและบัตรโดยสาร MRT ครับ ดูเหมือนสลากมีเลขท้าย2ตัว คือ 95 และบัตรมีเลข 91 ด้วย
ฮะมีสลาก MRT ด้วยเหรอในเนี้ยแล้วถ้าด้านหลังเนี่ยมี ช่วยอ่านข้อความที่คุณเห็นทั้งหมดออกมาให้หน่อยได้ไหม
เอ ดูเหมือนจะไม่มีสลาก MRT นะครับ มีแต่สลากกินแบ่งรัฐบาลกับใบเสร็จ ช้าๆเลย งั้นผมลองดูด้านหลังให้ละกัน ผมเห็นข้อความว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และเลขที่ 295334 กับรหัส QR นิดหน่อย แต่ไม่มีข้อความอื่นชัดเจนครับ ลองหมุนให้ผมดูอีกนิดได้ไหม
ตรงไม่ตรงอันเนี้ยเพื่อนๆอาจจะต้องลองไปให้เขาสังเกตแล้วเดี๋ยวผม
Start ปุ่ม
ตอนนี้ผมมาอยู่
Double tap to start voice mode.
จับเป็นแนวนอนอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ส่องเข้าหาตัวผมผมใส่เสื้อผ้าสีอะไรพอเห็นไหมครับ มีลายอะไรด้วย
อ้าว ผมเห็นคุณชัดขึ้นแล้วครับ คุณใส่เสื้อสีน้ำเงินเข้มที่มีลายขาวๆเป็นเส้นๆ ดูดีเลยนะ ถูกต้องไหมครับ
ไม่มั่นใจเหมือนกันมีข้อความไหมมีข้อความไหม
เอาใหม่เลยละกัน ผมมองดีๆแล้วครับ ไม่มีข้อความบนเสื้อของคุณนะ มีแค่ลายเส้นขาวเสบนพื้นน้ำเงินเข้มเท่านั้น
โอ้
อาจจะเป็นดี
โอ้เหรอ
<laughs>
ไม่มีข้อความเหรอ อ่ะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเนี่ยตรงตอนนี้นะครับถ้าเราจะ
ถามอะไรก็ได้ ช่องการตั้งค่าถามอะไร Start ปุ่ม
ใช่ครับ ดูเหมือนไม่มี
เนี่ยผมขอ stop อัดมาที่
Double tap to start.
stop นะครับคือจริงๆนะครับถ้าเราไปใช้โหมดอื่นอย่างเช่นโหมด Annie หรือโหมด Rudy อะไรเงี้ยจะเป็น Good Rudy Bad Rudy เขาเปิดกล้องหน้าเพื่อคุยกับเรานะแต่อันเนี้ยเหมือนจะใช้กล้องหลังผมเองยัง พอดี ที่เหตุที่พบคือมีเพื่อนสมาชิกโทรเข้าบริการหมอคอมนะครับเป็นสายด่วน สอบถามความข่าวสารความรู้สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดเราเป็นบริการ1นะครับ1414กด9และกด1วันจันทร์ถึงศุกร์10 โมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยสมาชิกถามว่าจะใช้งานเจ้า ที่ผมแนะนำว่าคุยได้จีบได้เนี่ยกับแอนนี่ยังไงผมก็ออกไปที่เปิดเมนูด้านข้างเข้าไปแต่พอดีผมเจอปุ่มนั้นนะครับ Camera Toggle ก็เลยลองกดดูพอกดดูเจอว่า คนใช้ Grok บน iPhone เนี่ยสามารถเปิดกล้องเพื่อให้เขาช่วยเป็นตามองดูโลกกว้างได้ แต่คุณก็ลองไปเทียบใช้งานกับในส่วนของ Gemini ดูนะ ว่าวิดีโอสตรีมมิ่งเป็นยังไง คือผมว่าคนใช้ฟรีอย่างพวกเรามีทางเลือกอีกทางในการที่ให้เขาช่วยเป็นตามองโลกโดยผ่านกล้องหน้าหรือกล้องหลังของเราเนี่ยก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันจากบริการหมอคอม 1414 Plus ว่า Grok บน iOS ตอนนี้ เมื่อคุณเข้าสู่ Voice Mode คุณลองสังเกตปุ่ม Camera นะครับ จะมี Camera Toggle อยู่ลองกดดูนะครับ แล้วก็อนุญาตเข้าถึง หลังจากนั้นครั้งต่อไปแค่กดที่ Camera Toggle คุณก็จะเปิดกล้องหน้าหรือกล้องหลัง เช็คดูดีๆว่าตอนนั้นหรือตอนนี้คุณอยู่ที่โหมดกล้องหน้าหรือกล้องหลัง ถ้าโหมดคุยทั่วไปเนี่ยจะเป็นกล้องหลังนะครับ แต่ว่าถ้าโหมดที่คุยกับ Annie หรือ Ruby จะเป็น Good Ruby ใช่ป่ะ Rudy หรือเนี่ยตัวหมีแล้วกัน ตัวหมีหมีน้อยตัวนั้นอ่ะก็ จะเป็นกล้องหน้านะครับ ก็หรือถ้าข้อมูลอย่างไรอยากจะอัปเดตแบ่งปันอย่างไรก็แบ่งปันกันได้นะครับ ผมเองก็มาเรียนรู้และศึกษาไปด้วยกัน ลองนำไปใช้งานกันดูครับ Grok เปิดโลกกว้างด้วยกล้องได้แล้วใช้ฟรีด้วยนะจ๊ะ ของผมใช้ฟรีของเพื่อนๆ เป็นไงไม่รู้ลองไปด้วยกันครับ สวัสดีครับผม